สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีกันย์ ในช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายนะคะ ยกเข้าสู่ราศีกุม ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ เวลา แปดโมงสามสิบห้านาทีนะคะ จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมนะคะ ดาวพระอาทิตย์นะคะ จะโคจรอยู่ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ การพยากรณ์ก็จะพยากรณ์ในช่วงดังกล่าวนี้เท่านั้นนะคะ ก็จะส่งผลใดๆนะคะ หรือมีอิทธิพลใดๆต่อชาวราศีกันย์บ้างนะคะ ก็ลองเข้ามารับชมรับฟังได้เลยนะคะ คลิปนี้ดูได้ทั้งราศีแล้วก็ดูได้ทั้งลัคนานะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการชมคลิปครั้งต่อไปนะคะ หรือท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาได้นะคะก็ ไอ ดี ไลน์ nunyuwadee นะคะ ก็จะเป็นการทำนายโดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะคะ ชาวราศีกันย์นั้นนะคะ ดาวพระอาทิตย์อยู่ในภพอรินะคะ อาทิตย์เป็นอริในราศีกันย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้คุณต้องระวังในเรื่องของสุขภาพ เช่น สายตาความดันไมเกรนหลอดเลือด ให้ระมัดระวังโรคไขมันต่างๆ ช่วงนี้อย่ากินของที่เป็นไขมันมาก อย่ากินของที่เป็นแป้งน้ำตาลมากนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีกันย์นั้นนะคะ คุณมีโอกาสที่จะมี การขัดแย้งผลประโยชน์เกิดขึ้นกับเพื่อนร่วมงานบางคน หรือมีการขัดแย้งผลประโยชน์บางอย่างกับคนที่มีขั้นมีตำแหน่ง กับคนที่เขา เป็นเจ้านายคุณก็ได้ หรือคนที่มีแบบมีอำนาจเหนือกว่าคุณ มีโอกาสขัดแย้งผลประโยชน์กับเขาไม่ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งละกันนะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่า ในด้านของลูกน้องบริวารเนี่ยก็มีโอกาสได้ลูกน้องบริวารไม่ดี ลูกน้องบริวารคิดไม่ซื่อนะคะ หรือมีเรื่องให้เดือดเนื้อร้อนใจจากลูกน้องบริวารเข้ามานะคะ หรือมีความยุ่งยากใจกับลูกน้องบริวารด้วยนะคะ ชะตายังบอกอีกว่าให้ระมัดระวังหรือพึงระวังคนใกล้ชิดอาจหักหลังคุณได้ อย่าอย่าไว้เนื้อเชื่อใจใครให้มากนะคะ หรืออย่าไปตีสนิทกับใครมากจะไม่ค่อยดีนะคะ คนใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่คุณคิดว่าเป็นคนใกล้ตัวรอบตัวคุณก็ให้ให้ระมัดระวัง ในช่วงที่ทำนายนี้เท่านั้นนะคะ ดวงเนี่ยยังบอกอีกว่ามีโอกาสที่คุณจะมีศัตรูรอบตัวหรือเกิดศัตรูได้ง่ายมากนะคะ หรือ ในเรื่องของคุณงามความดีต่างๆที่คุณทำมันอับแสงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานเนี่ยถ้าคุณทำงานเก่งมีผลงานโดดเด่น ทุ่มเทการทำงานมากอะไรก็คือหน้าที่ทุกอย่างก็คือเป็นคุณคนเดียว คุณเป็นเหมือนว่าเป็นเป็นหัวเรือก็คือเป็นคน คืองานทุกอย่างฝากชีวิตไว้กับคุณเนี่ยต้องบอกว่างานใดๆก็ตามที่คุณทำเนี่ยไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดียังไงเนี่ยเขาก็จะมองว่าคุณไม่ดีนะคะ ในด้านของ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะโดนแบบคนรอบข้างหักหลังได้ นินทาว่าร้ายได้ด้วยเช่นกัน ดวงชะตาในสิ่งที่มันไม่ดีก็ยังมีข้อดีนะคะ ก็ต้องบอกว่าชาวราศีกันย์คุณมีโอกาสมีลาภผลบางอย่างเข้ามา หรือคุณจะมีความโชคดีนะคะ แล้วก็ความโชคดีตรงนี้นะคะ มันก็เกิดจากจิตใจคุณที่คุณคิดดีทำดีนะคะ ไม่ได้มุ่งไม่ได้มุ่งร้ายต่อใครเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะมีช่องทางดีๆเข้ามานะคะ เกิดขึ้นหรือว่ามีลาภผลบางอย่างเข้ามา เช่นลาภผลทางการงาน แน่นอนถึงคุณจะมีคนไม่ให้คุณค่าคุณไม่เห็นศักยภาพของคุณในเรื่องของการทำงานแต่ใดก็แล้วแต่คุณจะมีโอกาสดีๆมีช่องทางในเรื่องของการทำงานที่ดีกว่าเดิม มีโอกาสได้ไปอยู่ที่ใหม่ เกิดงานใหม่ จ็อบใหม่ โปรเจกต์ใหม่ทางการงานภาระความรับผิดชอบใหม่ๆเข้ามา หรือคุณไม่ได้อยู่ในสังคมนั้นแล้ว หรือจะแปลว่าคุณออกมาจากสังคมตรงนั้นแล้วไปอยู่ในที่ที่มันดีกว่าเดิมก็ได้ ต้องมีความโชคดีโดยเฉพาะโชคดีทางการงาน ทำงานใดๆการงานใดจะสำเร็จได้อย่างราบรื่นนะคะ คุณจะมีความละเมียดละไมหรือมีความรอบคอบละเอียดละอ่อนพิถีพิถันมากในการทำงานทุ่มเทงานมากๆ แล้วก็มีโอกาสการงานสำเร็จได้สำเร็จผลได้โดยที่ไม่ได้รีบร้อนเร่งด่วนใดๆนะคะ แล้วก็ชาวราศีกันย์ช่วงนี้คุณก็ต้องระวังในเรื่องของภาวะอารมณ์ ภาวะอารมณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงหรือแบบตรงๆอ่ะ เป็นคนตรงๆอ่ะ พูดตรงๆไม่อ้อมค้อมหรือพูดจาแบบขวานผ่าซาก คิดยังไงพูดแบบนั้น ไม่ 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 เขาเรียกว่าไม่ก็ไม่ได้รักษาน้ำใจของอีกฝ่ายแหละนะคะ แต่ว่าระวังคำพูดด้วยนะคะ ก็มีโอกาสที่แบบปากฝีปากนี่แบบไว คือคิดยังไงพูดอย่างนั้น จิตใจใจคิดยังไงปากก็ไวตามนั้นอย่างนี้ก็ได้ เลยทำให้คนบางคนไม่ชอบคุณได้ เพราะการที่คุณพูดตรงเกินไป ดวงมีโอกาสเกิดศัตรูเกิดขึ้นได้ง่ายด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ระวังมีปากเสียงหรือมีเรื่องกระทบกระทั่งกับคนในครอบครัว แล้วก็ให้ระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางด้วยนะคะ รวมไปถึงมีโอกาสมีความขัดแย้งกับคนรอบตัว ใครก็ตาม เช่นถ้าทำงานก็มีโอกาสมีความขัดแย้งกับเพื่อน กับหมู่คณะ กับเพื่อนร่วมงาน หรือคนที่ทำธุรกิจร่วมกับคุณ ควรระวังคำพูดให้ดีนะคะ แต่อีกมุมนึงเนี่ย คุณก็จะมีความขยันขันแข็งมากขึ้นนะคะ ขยันขันแข็งมีเป้าหมาย มีแบบแรงฮึดแรงสู้ในการที่จะทำสิ่งใดๆที่มันเป็นผลประโยชน์ที่ดีกับคุณนะ คุณจะทำ หรือคุณจะมีจิตใจอบอบอ้อมอารีจิตใจแบบอยากที่จะช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ แต่ว่าฝีปากก็จะแรงหน่อยในช่วงที่ทำนายนะคะ ดวงก็ยังบอกอีกว่า ช่วงนี้ยังไม่มีดวงในการเสี่ยงโชคนะชาวราศีกันย์ท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคซื้อหวยเนี่ยช่วงนี้ดวงเสี่ยงโชคยังไม่มานะคะดวงชะตานะคะยังพูดอีกว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าญาติผู้ใหญ่ที่เป็นคนอาวุโสกว่าที่คุณเคารพนับถือเนี่ยมีโอกาสเจ็บป่วยได้ด้วยนะคะต้องดูแลสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนอาวุโสของคุณด้วยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะมองคุณไม่ดีด้วยต้องพูดตรงๆว่าชาวราศีกันย์นะคะผู้ใหญ่บางคนมองคุณไม่ดีเจ้านายมองไม่ดีอะไรเงี้ยนะคะ มันเป็นช่วงที่ มีโอกาสที่คนภายนอกเขามองคุณไม่ดีเขาไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางอะไรกับคุณแต่ว่าใดๆก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ <laughs> ดวงชะตาบอกว่าก็ ให้เฝ้าระวังมีโอกาสที่คนจะมองคุณไม่ดีแล้วกันนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องความรักก็เป็นช่วงที่คุณจะ ความรักเนี่ยนะคะถ้าเน้นย้ำถ้าเป็นคนโสดคนโสดนะคะก็มีโอกาสที่จะคนโสดจริงๆแล้วเนี่ยถ้าในความรักคบหากับใครก็ต้องระวังมีปากเสียงกับคนที่คบหากับเพศตรงข้ามนะคะหรือแบบความคิดทัศนคติบางอย่างเนี่ยกับคนที่คบหาดูใจอยู่ไม่ตรงตะกันหรือว่ามีความเดือดร้อนจากเพศตรงข้ามคือเข้ามาแล้วนำความยุ่งยากใจเดือดร้อนมาให้เนี่ยสู้ไม่มีซะดีกว่าจะเป็นในลักษณะนี้นะคะสำหรับคนโสด ถ้ามีรักตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยดีนักยังไม่แฮปปี้ยังไม่บริบูรณ์ไม่ไม่สมดังใจหมายนะคะ ต่อมาถ้าคนมีคู่เมื่อกี้คนโสดนะคะต่อมาคนมีคู่คนมีคู่ก็จะมีความยุ่งยากใจในเรื่องของความรักมีเรื่องให้หนักใจอึดอัดใจทุกข์ใจในความรักนะคะอยู่ล่ำไปในช่วงที่ทำนายมีโอกาสมีปากเสียงกับคู่ครองคนรักเกิดขึ้นด้วยไม่ทางตรงก็ทางอ้อมด้วยเหตุแห่งปากคุณไวปากกับใจตรงกันคิดอย่างไรพูดอย่างนั้นก็มีโอกาสทำให้คนรักไม่พอใจในคำพูดของคุณหรือมีโอกาสมีการแบบ ถึงไม้ถึงมือกันต้องระมัดระวังดูแลตัวเองให้ดีนะคะชาวราศีกันย์ความรักถ้าคนไหนไม่ใช่ก็มีโอกาสยุติความสำคัญในที่สุดนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ